เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละ อีกแล้วเหรอวงสิงอ่ะ
ยังอีก
ไม่ไม่ดังอีกแล้ว ไม่เปิดให้เลย
โอ้ยศูนย์จนกระดุมสิบปีออกนะ
โอ้ยเนาะ
เป็นอะไรมันเป็นอะไร
ไม่ไม่ดังเมื่อกี้อ่ะ
ทำไมมันมันมันคือว่าดังมันคือว่าดัง
นี่ มีปัญหาอีกแล้วกับวงสิงอ่ะ เอาใหม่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 เปิดตัวใหม่
เฮ้ยเนาะ
สมมติว่ายังไม่เห็นนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้ เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมาดูเวลาว่าหาเจอเธอสักที
เพิ่ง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  หยุดก่อนสิ
อะไรอีก ปัญหาเยอะจังเลยเนี่ย
โลโลโลอ่ะ
มันเป็นอะไรกว่า
ไม่ผมมันไม่ออกไงผมเป็นเพลงคู่คุณจะให้ผมร้องไม่เดียวเหรอ
เอาเพลงคู่เหรอ
คุณถือวิสาสิทธิ์ว่าแฟนคุณมาไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันไม่ออก
เออ
ร้องไม่เดียวก็ได้
ร้องไม่เดียวได้ไหมล่ะ
ได้
มีความสามารถป่ะ อ่ะ
เงืดเด้วงเนี่ย ดีสิ
ชิคกี้พายชิคกี้พายชิคกี้พาย เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมา ดูเวลามาหามาเจอสักที
รอมานานจดหมายไม่เคยจะมี รอเป็นปีไม่แชทมาบอกสักคำเลย
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนทำไมไม่รู้ใครเป็นคนทำ
รอจนเบอร์ก็นั่งรอเธอประจำคนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจเย็นๆถ้าคนจะไม่สบาย
ต้องเอาไหมให้บอกให้รู้ไปชี้
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนดีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน
มา
ไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา โอ้โห รู้สึกว่าจะยากมากในการร้องเพลงลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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 อยากดูอยากอยากดูเอวเฮียเบสจังอ่ะ
เอาอีก
อยากดู
อยาก
แล้ว
เฮียเฮียเบสอ่ะ
อยากดูเอวเฮียเวสอ่ะ
เกสสายหลงนักเฮียเบสเฮียเบสดีตรงไหน
เดี๋ยว
อ่ะ
คอนเสิร์ตมีตั้งหลายคอนเสิร์ตทำไมต้องมาเล่นวันนี้ด้วย
อ๋อครูใช่
อ้าว วันนี้คนนั้นมาด้วยไง
เอา เอาอีกแล
อ่ะอ่ะขอ้ขอดูเอวสัก
ว
อ่า
หนึ่งสเต็ป
จะดูเอวใช่ไหม
กอง
ใช่ไม่ไม่ไม่ดูคุณดูคุณนี่แหละดูคุณนี่แหละ
กองคอหนักๆนะคะ อ่ะดูพี่เบสนั่นแหละ
อ่าไม่ไม่ไม่อันนั้นไม่ไม่เอา
เฮ้ย
ว่าจะดูเอวเนาะ
อยากดูอ่า
ดนตรีมา
โอ้ยไอคอนได้ปะ
ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึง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 เอาไปเอาอีกเอาอีก ลมพัดตึง พัดตึง พัดตึงพัดตึงพัดตึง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  ลมพัดตึงกับหัวกระดึงเขตเมืองเลยช่วยวานหน่อยดวงเจ้าเอ๋ยบอกผู้สาวเมืองเลยคิดถึงหาผู้บ่าวไปบอกเขาอย่าเปลี่ยนใจรีบกลับมาใหม่หมดเห็นใจสาวหวังไว้ในใจผู้บ่าวอย่ามามันสาวชาวเมืองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละ อีกแล้วเหรอวงสิงอ่ะ
ยังอีก
ไม่ไม่ดังอีกแล้ว ไม่เปิดให้เลย
โอ้ยศูนย์จนกระดุมสิบปีออกนะ
โอ้ยนะ
เป็นอะไรมันเป็นอะไร
ไม่ไม่ดังเมื่อกี้อ่ะ
ทำไมมันมันมันคือว่าดังมันคือว่าดัง
นี่แหละมีปัญหาอีกแล้วกับวงสิงอ่ะ
<laughs>
เอาใหม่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 เปิดตัวใหม่ สมมติว่ายังไม่เห็นนะคะ
เฮ้ยเนาะ
สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้ เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมาดูเวลาว่าหาเจอเธอสักที
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเพิ่งเดี๋ยว หยุดก่อนสิ
อะไรอีก ปัญหาเยอะจังเลยเนี่ย
โลโลโลอ่ะ
มันเป็นอะไรกว่า
ไม่ผมมันไม่ออกไงผมเป็นเพลงคู่คุณจะให้ผมร้องไม่เดียวเหรอ
เอาเพลงคู่เหรอ
คุณถือวิสาสิทธิ์ว่าแฟนคุณมาไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันไม่ออก
เออ
ร้องไม่เดียวก็ได้
ร้องไม่เดียวได้ไหมล่ะ
ได้
มีความสามารถป่ะ อ่ะ
เงืดเด้วงเนี่ย ดีสิ
ชิคกบะชิคกบะชิคกบะ เดินมา นานคิดถึงก็เลยต้องมา ดูเวลามาหามาเจอสักที
รอมานานจดหมายไม่เคยจะมี รอเป็นปีไม่แชทมาบอกสักคำเลย
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนทำไมไม่รู้ใครเป็นคนทำ
รอจนเบอร์ก็นั่งรอเธอประจำคนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบาย
ร้องเอาไหมให้บอกให้รู้ไปชี้
สุดยอด
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนดีทั้งปีทั้งเดือนทั้งวัน
มา
ไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา โอ้โห รู้สึกว่าจะยากมากในการร้องเพลงช่วยช่วยโอกาสก่อนด้วยได้ดิ ขอบคุณค่ะ จังเป็นประเทศเฮ็ดคักแค่น้องบ่งอว่าใครจะช้า เก็บได้เป็นกอบเป็นกำตั้งใจทำก็มีคำว่าพอ จังเป็นคนหักหักก็บ่หันสงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 มือใดนอสิโลโตนกันมือใดนอสิโลโตนกัน
ไป
เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้หรอกนะอยู่ไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนเชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้เชื่อใจบ่ได้หรอกนะอยู่ไว้ใจทางอย่าได้วางใจแฟนอย่านะอย่านะอย่าวางใจ ดีแค่ไหนก็ไว้ใจ บ่ได้ดอก บอกกับหัวใจไว้เด้อ
บาดซ่านกี่โพ
ขอบคุณค่ะ มันช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งได้ใกล้เธอก็ดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวันรักเธอ แล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงมันเล็กละไป ฉันขึ้นมาไปหัวใจเต้นแรงกันต่อ
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาเหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้
จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหของกินเล่นๆขอบคุณมากค่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
การเล่นคอนเสิร์ตที่ไม่สนุกเลยวันนี้ อะไรอะไรใครมีปัญหา
โอ้ยใจเย็นนะ
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โห
ไป โอ้โอ้หนักแล้วครับผม
สบู่นกแก้ว
บ้านบ้านผมไม่ได้น้ำท่วมนะ มันท่วมอยู่ช่วงอะไรเอ่อ อะไรนะ ปากช่องหรือเปล่า โอ้
ปากเลอะ
ไปหลอกให้เจ้ากรีด โอเคโอ้หนักแล้ว โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว ให้ปั้นหน้ายิ้มอาภัยให้สู้บอกเลยว่ากูบ่มีทางมีแต่สิแซงให้หักสู้ห่างนั่นละสมสารมา เชิญสู้หักกันไปโลดเอาติดข่าวฟังข่าวเมื่อสู้เลิกรามีคนรอสมนา จะเป็นใครล่ะทำไมใช่กู สวัสดีค่ะ ยินดีนำเด้อที่เธอได้พ่อคนไม่ยอมหลีกทางใจให้เธอกับเขาได้เอาใจกัน เห็นเธอสองหางลายหัวใจของพายกระตื้นตันให้อายกับเขาหักกันจนฮอดวันตาย เดี๋ยว หยุดโลกสวยสากรซุ่มมีไผสิใจดีอวยพรให้สูสมสู่ปานนั้น เจ็บหนักปานนี้ไผสีดีกับสูอยู่หันให้สุเลิกมโนให้ต้องโง่เพ้อฝันและแนมเบิ่งปากฉันกูบ่ได้ใจเด้ ยามยามโสดกันนั้นนาก็จะสิเปิดนาลายานรถตำตายเป็นห่วงสันดอกว่า กะหักกันมาโดน ที่อยู่ดีๆสู่บอกลาว่าเฮาจบกันซะมันง่ายแท้ มา ให้ปั้นหน้ายิ้มอภัยให้สู้บอกเลยว่ากูบ่มีทางมีแต่สิแซงให้หักสู้ห่างนั่นละตุ้มตามาจะสู้หักกันไปโลดเอาสิข่าวฟังข่าวมือตุนเลิกรามีคนรักสมน้ำหน้า จะเป็นใครล่ะทำไม่ใช่กู ขอบคุณค่ะ บ้านเต้าแมวมอนใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปัดยามยามสวนกันนั้นนากันยัดสิเปิดนาลายันรถทำตายเป็นห่วงสันดอกว่า กะหักกันมาโดน ที่อยู่ดีๆสู่บอกลาว่าเฮาจบกันซะมึงง่ายแท้ ให้ปั้นหน้ายิ้มอภัยให้สู้บอกเลยว่ากูบ่มีทางมีแต่สิแซงให้หักสู้ห่างนั่นละตุ้มตามมาจะสู้หักกันไปโลดเอาสิข่าวฟังข่าวมือสู้เลิกรักมีคนรักสมน้ำหน้า ให้ปั้นหน้ายิ้มอภัยให้สู้บอกเลยว่ากูบ่มีทางมีแต่สิแซงให้หักสู้ห่างนั่นละตุ้มตามมาจะสู้หักกันไปโลดเอาสิข่าวฟังข่าวมือสู้เลิกรักมีคนรักสมน้ำหน้า จะเป็นใครล่ะทำไม่ใช่กู ขอบคุณค่ะ บ้านเต้าออฟใช่ไหมคะ ขอบคุณบ้านเต้าออฟด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ
ไม่มีอะไรเลยกอไผ่ครับ
เธอพูดทำไม
ททดสอบไมค์เฉย
อะไรคือ อะไรคะ
ลองเดินดูเขาจะกรีดเหมือนพี่เพชรเดินผ่านไหม
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ผลงานเพลงที่จบลงไปเมื่อกี้นะคะ ผลงานเพลงเลิกกันไวๆเด้อนะคะ
ครับผม
ฉันไม่ได้บอกเธอ ขอพูดกับทุกคนหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะคนดีพูดเลยครับ คิดถึงแหละดูออก
โอ้ยสมาเขาคางของคักแต่เนาะ
ทุกคนครับ วันนี้เราจะไม่เล่นเยอะเพราะว่าเรามีงานแล้วนะครับทุกคน
อุ้ยทำไมวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยจังเลยคะ
ก็ ให้เกียรติสถานที่นิดนึง
อ๋อเหรอ ก็เรียบร้อยเหมือนกันวันนี้น่ะ
อย่าเท่าได้ลืมซะหรอก
<laughs>
เมื่อวานไม่กล้าใส่สั้นเพราะว่ากลัวโดนด่านะครับ
ไม่ใช่ มันเป็นธีม เมื่อวานเป็นธีม
อะไร ตีมอะไร
ธีมเหนือไง
เหรอวันก่อนเห็นใส่ขายาวเชียว
เจ้า ชุดมันพัง
ชุดมันพังหมดนะ
เออชุดพัง
ปากแข็งอย่างนี้
โอ๊ย ร้องเพลงดีกว่า พร้อมที่จะสนุกกันหรือยังคะ
คุณผมว่าอากาศมันร้อนร้อนนะวันนี้
อะไรนะ อุ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอรับก่อนนะแป๊บนึง ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอรับตังค์กันแป๊บหนึ่ง
อ้าว มาขยับมาหน่อยค่ะคุณขยับมาหน่อยขอรับตังค์อีกแป๊บหนึ่งเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบ้านเต้าเสือแล้วก็บ้านแมวม่อนด้วยนะคะ
ให้แล้วครับผม
ให้แมวหน่อยค่ะ
แมวอยู่ใส่เสือได้นี่เสือได้นี่
เยี่ยวอ่ะ
เสือก็คือเสือนั่นแหละ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคนอดใจรอสักครู่นะคะแป๊บหนึ่ง ขอบคุณค่ะ บ่ลองได้บ่เพลง รับเอาขอบคุณค่ะ สู้ๆนะคะคนดี
นะครับ อากาศร้อนมากเลย ก็ใส่กลับคืนไปดีกว่า
ขอโทษนะคะร้อนมากเลย
เขาไม่กล้าหรอกครับ
อันนี้ไม่กลัวเหรอคะ
กลัวอะไร
ไม่กลัวจริงๆเหรอคะ
กลัวอะไรไม่ได้กลัวอะไร
อันนี้คือเสือหรือแมวคะ
เสือเสือใช่ไหมครับเสือใช่ไหม
เบสเบส ง่ายไปบ่อายคิดว่าหนูเป็นแค่ของตายบ่ลองเบิ่งบ่จากเสืออาจจะเหลือแค่หมา ร้องเพลงเฉยๆเพลงอะไรนะต่อไปเพลงอะไรนะ
เออร้องไปเลย โอเคเดี๋ยวให้ให้น้องร้องเพลงช้าสักเพลงหนึ่งกันนะครับ
พิเศษสำหรับคนที่อกหักแล้วกันนะคะ
หันหน้าไปนู่น
ฝั่งนี้ไง
อ๋อ
ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหว ร้องไห้จนฟูมฟายทำให้เธอรำคาญใจ เก็บอาการไม่อยู่ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่อยู่ การที่มันจะทนดูอย่างนั้นได้ไม่เสียใจ ฉันควรดีใจใช่ไหม ที่เห็นเธอนั้นมีความสุข อยู่กับเขาคนหนึ่ง คนนั้นที่เธอบอกว่ารักเขาทั้งหัวใจ นั่งมองดูเธอและเขา ฉันเหมือนในวันนั้นของสองเรา เธอมีคนรักและห่วงเขารักและห่วงและเขาห่วงเธอทั้งหัวใจ แต่ทำไม น้ำตาของฉันมันจึงไหลออกมาไม่รู้ตัว เพราะอะไร นี่ฉันดีใจจนร้องไห้ หรือฉันเสียใจ ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหว ร้องไห้จนฟูมฟายทำให้เธอรำคาญใจ เก็บอาการไม่อยู่ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่อยู่ การที่มันจะทนดูอย่างนั้นได้ไม่เสียใจ ขอบคุณรูปสวยๆด้วยนะคะ ของโต๊ะไหนเอ่ยโต๊ะไหนเอ่ย แต่ทำไม น้ำตาของฉันมันจึงไหลออกมาไม่รู้ตัวเพราะอะไร นี่ฉันดีใจจนร้องไห้ หรือฉันเสียใจ ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหว ร้องไห้จนฟูมฟายทำให้เธอรำคาญใจ เก็บอาการไม่อยู่ขอ โทษที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่อยู่ การที่มันจะทนดูอย่างนั้นโดยไม่เสียใจ ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงเอาไว้ต่อไปไม่ไหว ร้องไห้กันฟูมฟายทำให้เธอรำคาญใจ เก็บอาการไม่อยู่ขอโทษที่ฉันเก็บซ่อนความเป็นจริงที่ใครต่อใครไม่รู้ การที่มันจะทนดูอย่างนั้นโดยไม่เสียใจ ขอบคุณค่ะ ไหนคนโสดอยู่ไหนคะคนโสด อ้าว
นี่ไง
ลูกคนไหน โอ้ยเนาะ แม่แนนพ่อเบสละสัน โอ้ย เอ้เนาะ
ถือไว้ถือไว้
อยู่ซื้อกับมีลูกล่าสุดแบบนี้
คิดเห็นตะนุกเกอร์เว้ย อ่านที่อ่านอ่านที่อ่านที่
โอ้ย น้องเนทโอ้ยคือลูกแม่
ไม่ จริงๆอ่ะผมผมตั้งชื่อลูกผมไว้นานแล้ว
ชื่ออะไรคะ
น้องกุญแจซอนกับกุญแจฟ้า
บุย หาเมียได้ไปละเฮ้ย
<laughs> เอารอนอีกกันในต้นอยากกันเนาะ ร้องเพลงร้องเพลง
ค่ะ
เก็บไปเล่นงานหน้าบ้าง
ค่ะค่ะ โอ้ยเหงื่อออก โอ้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  โอ้โอ้ มักน้องบอก อายเอ้ย มักฟ้าหลังมีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อาย คนเดียวเท่านั้น สวัสดีค่ะเมื่อนี้เช็คอินอยู่มองนี่นะถ้าเห็นโพสต์นี้ก็รีบมาซะมาลองจ้องตาน้องแดงมาซอย take care น้องหน่อยบอกในเฟซในไลน์ที่ได้เห็นจัดนี้ให้เฝ้ามาทันทีตอนนี้น้องโสดหัวใจอ่อนแอรับคนดูแลหนึ่งตำแหน่งเฝ้ามาน้องเธออยู่อยากได้ผู้ใดน้องที่เอาไปเป็นคู่ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้ ให้เป็นเฟน้องก่อนเฝ้ามาเด้อใจไอ้ว่างหากน้องมาจืดจางคือไอ้แชทมาบ่แม่นนี่นี่ มาตัวกันมาฟ้าหลังมีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้ไม่แค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้นมักฟ้าหลังตาต้อง ใจหักน้องแน่มาต้องแลคือไผว่าบ่มวนแต่ก็มีหัวใจ มีความจริงใจ ให้อายล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้แน่ถ้าใจนั้นหักน้องจริงเด้บ่ลวงแล้วก็ทิ้งน้องไป มาหักกัน เฝ้าฝันถึงผู้ชายหักเดียวใจเดียวนั้นบ่แปรผันและไปหาผู้อื่น ได้ห่างไกล และโตน้องอยากสิพาลูกเคยไปไหวแม่เดนอและเพิ่นเล่าเพิ่นหา อุ้มลานเดิมฟ้าหลังนี่ก็เดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้ไม่แค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้นมักฟ้าละถือตาต้องใจหากน้องแน่มาต้องแลคือไผว่าบ่มวนแต่ก็มีหัวใจมีความจริงใจ ให้อายล้านเปอร์เซ็นต์ โซโล่ วู้ เดี๋ยวฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง ขอบคุณค่ะ เบ้ามาน้องทาอยู่อยากได้ผู้ใดน้องจะเอาไปเป็นคู่ซ้อมเบิ่งอยู่เด้ ไอ้อย่าเพิ่งเทน้องก่อนเบ้ามาเด้อใจไอ้ว่างหากน้องบ่จืดจางคือไอ้แชทมาบ่แม่นนี่เมีย มาตัวกันมาฟ้าหลามีคนเดียวว่าคือไผเป็นแบบนี้ไม่แค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้นมาฟ้าหลาถือตาต้องใจหากน้องแน่ว่าก็แลคือไผว่าบ่มวนแต่ก็มีหัวใจมีความจริงใจ ให้อายล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าบ่มวนแต่ก็มีความจริงใจ ให้อาย ล้านเปอร์เซ็นต์ วู้ฮู้ ขอบคุณนะคะสำหรับพวงมาลัยสวยๆ